สวัสดีครับผมวันนี้มีข้อมูลที่สำคัญนะครับมาอัปเดตสำหรับประกาศล่าสุดนะที่ออกมานะครับก็คือว่าระเบียบใหม่ครับยึดใบอนุญาตขับขี่และระงับการใช้รถชั่วคราวนี่นะครับน่าสนใจเลยนะรายละเอียดเป็นแบบไหนอย่างไรอ่ะมาดูกันนิดนึงครับราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบใหม่ว่าด้วยการยึดใบขับขี่การบันทึกการยึดใบอนุญาตขับขี่ด้วยวิธีทางการข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์และระงับการใช้รถนะครับเป็นการชั่วคราวพศสองห้าหกห้า ระบุครับหากมีอาการอ่อนเพลียง่วงนอน เหนื่อยล้าดื่มสุราความดันโลหิตสูงและต่ำอารมณ์ก้าวร้าวนะครับเจ้าพนักงานจราจรสามารถยึดใบอนุญาตขับขี่และระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราวได้นี่ฮะนี่ก็เป็นข้อมูลที่ต้องแจ้งกันให้รับทราบเพราะฉะนั้นมีการประกาศเรียบร้อยนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับเมื่อวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาครับราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ระเบียบว่าด้วยการยึดใบขับขี่นะครับแล้วก็การบันทึกการยึดใบขับขี่โดยวิธีทางข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับและระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราวพศสองห้าหกห้าลงนามร่วมกันโดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งอยู่สุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะสาระสำคัญนะของระเบียบฉบับดังกล่าวนี้นะครับโดยเป็นการสมควรนะครับกำหนดระเบียบว่าด้วยการยึดใบขับขี่การบันทึกการยึดใบขับขี่นะครับโดยวิธีทางข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราว หากเจ้าพนักงานจราจรเห็นว่าผู้ขับขี่ผู้นั้นอยู่ในสภาพที่หากให้ขับรถต่อไปเนี่ยอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายนะครับหรือว่าทรัพย์สินของตนเองหรือผู้อื่นเพื่อประโยชน์นะครับในการควบคุมวินัยจราจรของผู้ขับขี่ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเป็นประโยชน์นะครับแก่ความปลอดภัยสาธารณะและสวัสดิภาพของประชาชนนะครับอาศัยอำนาจครับตามความในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบทับสอง แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองห้าสองสอง ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ สิบสอง พศหกสอง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอธิบดีกรมขนส่งทางบกนะครับจึงออกระเบียบไว้ดังต่อไปนี้นะครับซึ่งก็มีหลายข้อนะครับที่เป็นวาระสำคัญนะครับเดี๋ยวแบ่งปันกันคร่าวๆนะข้อที่หนึ่งระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบว่าด้วยการยึดใบอนุญาตขับขี่การบันทึกการยึดใบอนุญาตขับขี่โดยวิธีการทางข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์และก็ระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราวพศสองห้าหกห้า ข้อที่สองระเบียบนี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนดหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับเพราะนั้นก็เทียบเคียงการประกาศแล้วก็ประมาณนะครับผมสามเดือนนะคร่าวๆก็จะมีการเริ่มใช้กฎหมายฉบับนี้นะครับ ข้อที่สามในระเบียบนี้เนี่ยสภาพที่หากให้ขับรถต่อไป อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่น หมายความว่านะครับสภาพร่างกายจิตใจพฤติกรรมมีปัญหาการตัดสินใจหรือมีกรณีอื่นที่เห็นได้ว่าทำให้บุคคลนั้นซึ่งหากให้ขับรถต่อไปอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่นนะนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็เขามีรายละเอียดนะครับในข้อที่สามเนี่ยก็แบ่งเป็นถ้าพูดถึงในสภาพร่างกายนะครับก็จะมีอาการป่วยโดยโรคหรือสภาวะของโรคที่ส่งผลต่อความสามารถ ในการขับขี่ในขณะนั้นนะครับยกตัวอย่างมีอาการง่วงนอนอ่อนเพลียเมื่อยล้าลมชักความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำแต่ไม่ถึงกับเป็นความผิดตามมาตรา สี่สิบสาม หรือมีอาการอันเนื่องมาจากการดื่มสุราแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นความผิดตามมาตรา สี่สิบสาม นะครับวงเล็บสองเป็นต้นอย่างนี้นะครับอันนี้คือร่างกายนะนะครับก็ตรวจเช็คกันในสภาพทางจิตใจนะครับหรือว่าทางอารมณ์แปรปรวนนะครับที่ส่งผลต่อความสามารถในการขับขี่รถในขณะนั้นเช่นก้าวร้าวอารมณ์ร้ายแสดงอารมณ์ใส่ผู้อื่นอย่างรุนแรงนะฮะนะครับนี่ก็แน่นอนครับอยู่ในเครือข่ายที่จะต้องโดนระเบียบนี้นะครับแล้วก็ที่สามครับมีพฤติกรรมที่ส่งผลต่อความสามารถหรือทักษะในการขับรถในขณะนั้นนี่ก็ว่าด้วยการขยายนะเกี่ยวกับนะครับในระเบียบนี้สภาพที่หากให้ขับรถต่อไปเนี่ยอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือว่าทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่นนะเพราะนั้นเขาขยายมานะครับเป็นสามส่วนนะทั้งทางด้านของร่างกายจิตใจแล้วก็พฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะในข้อที่สามนะครับข้อที่สี่นะครับผมในกรณีที่เจ้าพนักงานจราจรได้กล่าวตักเตือนหรือออกใบสั่งให้กับผู้ขับขี่ตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วเนี่ยหากเจ้าพนักงานจราจรเห็นว่าผู้นั้นอยู่ในสภาพที่หากให้ขับรถต่อไปเนี่ยอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือว่าทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่นให้เจ้าพนักงานจราจรเลือกดูใบอนุญาตขับขี่นะครับหากผู้ขับขี่เนี่ยนะครับมีใบอนุญาตขับขี่อยู่กับตัวก็ให้เจ้าพนักงานจราจรที่มียศตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปเนี่ย มีอำนาจยึดใบอนุญาตขับขี่หรือบันทึกการยึดใบอนุญาตขับขี่ด้วยวิธีทางข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของบุคคลนั้นด้วยนะครับ เพื่อมิให้ผู้นั้นเนี่ยขับรถต่อไปอีกนะการยึดใบอนุญาตขับขี่บันทึกการยึดใบอนุญาตขับขี่ด้วยวิธีทางข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นไปตามแบบนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดท้ายระเบียบนี้นะครับผมนี่ก็เป็นลักษณะที่เขาสามารถที่จะนะตรวจสอบตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับข้อที่ห้าเนี่ยนะครับก็เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้ขับขี่ที่อยู่ในสภาพที่สามารถขับรถต่อไปได้หรือเมื่อเจ้าพนักงานจราจรแน่ใจว่าผู้ขับขี่จะไม่ขับขี่ในขณะที่อยู่ในสภาพที่หากให้ขับรถต่อไปอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่นให้เจ้าพนักงานจราจรคืนใบอนุญาตขับขี่หรือยกเลิกการบันทึกการยึดใบอนุญาตขับขี่ด้วยวิธีทางข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์นะครับการคืนใบอนุญาตขับขี่ การยกเลิกการบันทึกอนุญาตใบขับขี่ด้วยวิธีทางอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นไปตามนะครับแบบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดท้ายระเบียบนี้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่หกครับในกรณีที่เจ้าพนักงานจราจรได้กล่าวตักเตือนหรือออกใบสั่งให้ผู้ขับขี่ตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วหากเจ้าพนักงานจราจรเห็นว่าผู้นั้นอยู่ในสภาพที่หากขับรถต่อไปเนี่ยอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินของตนเองหรือผู้อื่นหากเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับไม่อาจยึดใบอนุญาตขับขี่หรือบันทึกการยึดใบอนุญาตขับขี่ด้วยวิธีทางข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของบุคคลนั้นได้ ให้เจ้าพนักงานจราจรนะครับมียศตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีขึ้นไป มีอำนาจระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราวเพื่อมิให้ผู้นั้นขับรถให้เจ้าพนักงานจราจรนะครับตามวรรคหนึ่งนะครับยอมให้ผู้ขับขี่ขับรถได้เมื่อผู้ขับขี่นั้นอยู่ในสภาพที่สามารถขับรถต่อไปได้นะครับ หรือเมื่อเจ้าพนักงานจราจรแน่ใจว่าผู้ขับขี่จะไม่ขับรถนะครับในขณะที่อยู่ในสภาพดังกล่าวนะครับก็ให้ยกเลิกนะครับการระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราวแล้วการระงับใช้รถเป็นการชั่วคราวเนี่ยนะครับก็เพื่อไม่ให้ผู้นั้นขับรถหรือยกเลิกคำสั่งระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราวให้เป็นไปตามแบบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดท้ายระเบียบนี้นะครับข้อที่เจ็ดครับเมื่อเจ้าพนักงานจราจรได้ยึดใบอนุญาตขับขี่บันทึกการยึดใบอนุญาตขับขี่ด้วยวิธีการนะครับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์หรือระงับการใช้รถเป็นการชั่วคราวแล้วนะครับเพื่อประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยแก่ชีวิตร่างกายของผู้ขับขี่ให้เจ้าพนักงานจราจรดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งจัดให้มีการส่งตัวผู้ขับขี่ไปยังสถานพยาบาลหรือสถานที่ปลอดภัยและเหมาะสมตามควรแห่งกรณี สองนะครับแจ้งอนุญาตให้ผู้ใกล้ชิดเพื่อดูแลผู้ขับขี่นะครับและสามดำเนินการอื่นใดตามที่สมควรเพื่อประโยชน์แก่ผู้ขับขี่นะครับ ข้อที่แปดครับเมื่อเจ้าพนักงานจราจรได้ระงับการใช้รถเป็นอันชั่วคราวแล้วเพื่อประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยในทรัพย์สิน ให้เจ้าพนักงานจราจรดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะ หนึ่งครับแจ้งญาติหรือผู้ซึ่งผู้ขับขี่ไว้วางใจนะครับเคลื่อนย้ายรถเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกในการจราจรนะครับแล้วก็ดำเนินการอื่นใดตามที่เหมาะสมเพื่อประโยชน์แก่ผู้ขับขี่และรถนะครับ ข้อที่เก้าครับกรณีที่เจ้าพนักงานจราจรพบว่าผู้ขับขี่เป็นเด็กหรือเยาวชนให้เจ้าพนักงานจราจรรีบแจ้งแก่บิดามารดาผู้ปกครองบุคคลหรือองค์การที่เด็กหรือเยาวชนนะครับอาศัยอยู่ด้วยในโอกาสแรกเท่าที่สามารถจะทำได้และก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยคุ้มครองเด็กและกฎหมายว่าด้วยรถยนต์นะครับและข้อสุดท้ายในประกาศนี้นะครับก็คือว่า ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้เฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของตนเองนะครับอ่านี่ก็เป็นข้อมูลที่ นำมาแจ้งแล้วก็อัปเดตกันสำหรับในเรื่องของประกาศระเบียบใหม่ เรื่องของการยึดใบอนุญาตขับขี่และระงับการใช้รถชั่วคราวได้นะครับผมอ่ะนี้ก็เป็นรายละเอียดนะยังไงก็ลองฟังดูนะครับบางข้อก็อาจจะมีรายละเอียดพอสมควรนะอันนี้ก็เป็นการเอามาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบวันหลังจากมีการประกาศแล้วก็จะมีการใช้กฎหมายนี้ทันทีนะนะครับผมก็แจ้งกันเพื่อทราบนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจในลักษณะของวิถีวิธีการนะครับผมที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับนะครับในเรื่องของระเบียบใหม่นี้นะครับว่าด้วยนะเกี่ยวกับการยึดและการระงับในการใช้รถชั่วคราวได้นะครับผมอ่ะภาพประมาณแบบนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านรับทราบอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับวันนี้ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ